สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ แปลกๆอยู่สักหน่อย เกี่ยวกับเรื่องขนที่มันผิดปกติ ใครใคร บางคนเคยสังเกตบ้างไหม หรือเคยได้ยินคน เอ่อ เขาพูดถึง มันจะมีขนที่ยาวผิดปกติ ยาวกว่าขนธรรมดา เช่น ใต้คาง หว่างคิ้ว หรือว่าที่ในรูหูที่มันโผล่ออกมาตามแขน ตามขา ตามลำตัว หรือว่าใต้คาง มันจะมีสองอย่างคือขนที่มันยาวออกมาโดเดโดดเด่นเลย เส้นเดียวประมาณสามหรือห้าเซน ที่มันหลุดแล้วมันก็จะขึ้นอยู่ที่เดิม แล้วมันขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก คือมันจะเป็นอยู่ที่เดียวของมัน แต่มันก็ขึ้นเส้นเดียวนะ แล้วมันก็จะยาวกว่าเส้นอื่นเลย คือไม่มีเลยมันแบบตรงตรงที่มันขึ้นเนี่ย คือ ขนผิวกายเนี่ยมันจะปกติแล้วมันจะโด่งเด่งมันมาเส้นเดียวเลย ใครเคยสังเกตมั่ง เราคิดว่าหลายคนก็มี แต่อาจจะอยู่ตรงตำแหน่งที่ที่แตกต่างกัน แต่เขาก็มีความเชื่อนะ เขาบอกเริ่มจากก่อนที่จะเป็นความเชื่อ เล่าถึงว่าเราก็สงสัยคนที่เขาเป็นอย่างเงี้ย เขาคุยกัน แล้วบางครั้งตัวเราก็มี แต่ของเรามีตรงใต้คาง เป็นขนสีขาว เหมือนผมงอกอย่างเงี้ย แต่มันจะยาวหน่อย บางครั้งก็สามเซน พอมันหลุดไปแล้วบางทีเผลอไปดึงมันออก หลุดไปแล้วก็ งอกออกมาใหม่ที่เดิม จะเป็นอย่างเงี้ยซ้ำๆ บางครั้งก็ยาวถึงห้าเซนแล้วยาวยืดออกมาเลย เป็นสีขาว ทีนี้ก็สงสัยว่ามันขนอะไร มัน มันเป็นยังไง มันชอบขึ้นตรงนั้น แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่เป็นคนช่างสงสัย และก็เป็นคนชอบค้นหา ถึงได้เป็นนักที่มีเล่าเรื่องคือมีเรื่องเล่าอยู่เรื่อยๆ เพราะเจออะไรก็ขี้สงสัยแล้วก็ค้นหาค้นหา อันนี้ก็สงสัยไอ้เส้นขนที่มันยาวผิดปกติอีกเช่นเคย ก็ไปหามา เขาบอกว่ามันอาจจะเป็นความผิดปกติของเส้นขน ที่มีตัวแปรหลายอย่าง อาจจะเกิดจากฮอร์โมนหรืออะไรก็ช่าง แต่ตรงนี้มันก็มีความเชื่อหลายๆ เอ่อ ความเชื่อด้วยกัน อย่างเช่นคนที่ขึ้นตรงออกจากรูหูมาเนี่ย เขาบอกส่วนหูเนี่ย ทางความเชื่อของทางจีนเขาเชื่อว่ามันเกี่ยวกับไต แล้วถ้าคนที่มันมีออกมาจากหูเนี่ย เขาบอกอาจจะเป็นความเชื่อนะ ว่าเป็นอาจจะเป็นระบบไตที่ดี ก็ทำให้อายุยืนยาวนั่น เขาว่าไปอย่างนั้น ส่วน ตามตำแหน่งที่อื่นเนี่ยเขาบอกว่ามันที่มันมีสองสีเนี่ยเขาให้ความเชื่อคือเหมือนกับว่าพูดต่อกันมาว่าความเชื่อตรงเนี้ยถ้าเป็นสีขาวเขาเรียกว่าขนเงินขนทองก็คือขนที่ บอกถึงว่าผู้นั้นน่ะจะมีโชคมีลาภ ไปทางทรัพย์สินเงินทองส่วนคนที่มีขนสีดำจะเป็นไปในทางเสน่ห์ แล้วก็มีผลต่อเพศตรงข้ามอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็คือความเชื่อปรากฏว่าเราก็มีเหมือนกัน ใต้คางแต่มันขาวแล้วผิวเรามันก็ค่อนข้างจะขาวก็ต้องดูจากที่ถ่ายมาอันนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามันมีอยู่ เพิ่งสังเกตว่ามันมีแต่มันก็หลุดไปมาแบบมันเคยหลุดของมันเองที่ คุยกับน้องอยู่น้องเห็นมันก็ตุกปึกออกไปเงี้ยแล้วมันก็ขึ้นมาใหม่แต่เขาบอกว่าถ้าปล่อยไว้เนี่ย มันจะเป็นเขาเรียกเหมือนเป็น สิ่งที่มันเป็นมงคลน่ะจะทำให้เรามีโชคทางด้าน ทรัพย์สินเงินทองหากถูก มีโชคนะได้รางวัลใหญ่แล้วจะมา confirm อีกที เราไม่รู้แต่ว่ามีตรงส่วนความแปลกๆแล้วไปตรงกับความเชื่อที่มันดีก็รู้สึกดีนะ แล้วก็เลยเอาตรงนี้มาเล่าให้ฟังเพราะเราเชื่อว่าหลายคนก็คงเจออะไรแปลกๆเงี้ยแต่บางคนก็ไม่ให้ความสนใจแต่บางคนก็อาจจะเป็นคนขี้สงสัยเหมือนเราก็แชร์ให้ฟังค่ะเผื่อว่ามันตรงยังไงก็มาคอมเมนต์กันบ้างนะคะว่าใครมีแล้วดี ใครมีแล้วมีเสน่ห์เขาบอกสีดำจะมีเสน่ห์ กับเพศตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนสีขาวคือให้ ให้โชค ทรัพย์สินเงินทองอย่างนี้ ก็มาคอมเมนต์กันได้ค่ะแชร์แชร์กันเนาะมันเป็นเรื่องของความเชื่อก็ต้องใช้วิจารณญาณวันนี้รู้สึกว่าจะเอาเรื่องแปลกๆมาเล่าหน่อยนะเผอิญมันเจอมันมันมันมีมีอยู่ใต้คางอยู่ตามภาพที่ถ่ายให้ดูก็ เอามาแชร์แชร์กัน ยังไงแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะและก็เป็นกำลังใจให้กันด้วย ถ้าคุณชอบก็ กดไลค์ให้ด้วยนะคะและแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณได้ รับชมรับฟังด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอ๋อลืมไป บางคนเขาก็เรียกว่า ขนเพชร แต่เผอิญ ไอ้คำว่าขนเพชรเนี่ยมันไปลิมิตตรงกับ เอ่อขนในในที่ลับเขาก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นว่าขนเงินขนทอง ก็ดีเหมือนกันนะ ถ้ามีแล้ว อะไรเกิดปาฏิหาริย์ขนเงินขนทองมาให้เรา เป็นความเชื่อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ